ปิดบนแนวเรียบร้อยอุ้ยออเดอร์นี้เฮ้ยสวยว่ะ student เอาไหมลงมาลงมาเอาไหมมันจะเป็นรูปแบบกลับตัวเปล่าวะมีเจกหน่อยเดียวอะเจกมันต้องเจกแรงๆโอ้ยเอาเอาเอามันว้าปะนั้นวะ
นักเรียนทุกคน please stand up.
Good morning, teacher.
อ่ะ Good morning student ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ Hi Trader โอ้ bravo bravo โอ้ยไอ้ยา เฮ้ยใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้โปรหน่อยไว้แม่ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย มาแล้วมาแล้วไม่มีอะไรทำว่ะไม่มีอะไรทำมาเทรดเล่นดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะไปเทรดจะไปอะไรกันนี่เดี๋ยวเราไปกดแชร์ก่อนมีอยู่ยี่สิบเหรียญว่ะวันนี้ <laughs> โอ้ยพูดถึงจำนวนเงิน student โอ้เจ้า โอ้ยเจ้าว่ะเดี๋ยวปิดเพลงก่อนเช่าก่อนเช่าเช่า แพ้ไปเมื่อแต่เช้าเว้ยสองไม้ติดเลยอ่ะ ว่าแต่เช้าแพ้ไปสองไม้ติดอ่ะวันอาทิตย์มันก็พันนี้แหละนะแต่ดูเด่น โอ ที ซี อ่ะ โอ ที ซี วันอาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่ากราฟไหลจู้แพ้เออกราฟกระโดดกราฟอะไรเยอะเนาะเนี่ยเมื่อเราแพ้สองไม้นะ student เมื่อเราแพ้สองไม้หรือว่าเราตั้งกฎตั้งเกณฑ์ของตัวเองไปแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยเราแพ้สองไม้เราจะหยุดอะไรแบบเนี้ยนี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้แพ้สองไม้เราก็หยุดเห็นไหมแต่ถ้าตังเรายังไม่หมดนะอย่าเพิ่งนับศพทหาร student นะเราก็มาเทได้ไม้ละห้าเหรียญไปนะนี่แหละเดี๋ยวจะมาประกาศศักดาให้ student เห็นว่าเราจะเอามันคืนมาได้หรือเปล่า <laughs> ชัดเจนกดไม้เดียวเน้นๆเลยเหรอมาเอาไหมเอาไปเรื่อยๆกดไม้เดียวเน้นๆมันแพ้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แย่ดิ student เอาใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ student กดกระดิ่งให้โปรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเอาคู่เงิน basic basic ก่อน อี ยู มาก่อนนะไปไป student ไปแชร์ไปแชร์บอกสายตึงไปทางอื่นถ้าอยากจะคึกครื้นให้มาทางนี้ student เออมาอยู่กับโปรมันต้องคึกคืนการเทรดมันจะไม่ใช่เรื่องเคร่งเครียด student จะไม่เครียดเมื่อเทรดกับโปรส่วนโปรจะเครียดแทนเอง นี่แหละเครียดแทนเลยนี่
Two thousand years later.
หาไปเรื่อย student หาไปเรื่อย หงุดหงิดแล้วว่ะอ่ะ student พร้อมๆกัน trend line ระยะคู่อะไรมาแล้วอ๋อยังเหรอ trend line ระยะสั้นตรงนี้ก่อน <laughs> เอามาขึ้นมาตัดมี reject กดลงนี่ เอาละกูกดก่อนแล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย เอาละ student เอาละได้ลุ้นกันแหละได้ลุ้นกันแหละมันโดนอะไรมาจากข้างล่างไอ้อันนี้เหรออือ student ว่าจะ win ไหม โอ้โห ไม่ได้กูเอาแล้วว่ะไม่ได้กูเอาแล้วว่ะ ประกาศชี้ชัดไป student ชี้ชัดไป ไม่เอาอ่าวเลย student เฮ้ยต่อเนื่องได้นะเอา trend line ระยะสั้นข้างล่าง <laughs> ไม่มาว่ะแนวไหลจู้เพอะตรงนี้นะ student แต่เดี๋ยวที่มันแพ้เพราะว่ามันมีแนวซ้อนแถวๆนี้เปนะเนี่ยไอ้พวกไส้ๆแถวเนี้ยเป็นโซนของแรงซื้อใช่ไหมแล้วเขาลงมาเขาก็โดนพวกแนวแนวแรงซื้อเนี่ยดีดดีดดีดขึ้นมาอยู่แล้วเนาะเราไปเข้าตรงแนวย่อยตรงนี้เนาะแล้วมันก็มีทั้งสองอย่างที่ว่ามีโอกาสที่ว่าจะทำให้กราฟจะขึ้นจะลงก็ได้ในจุดนี้นะมันก็เลยแพ้ไปโดยปริยายนั่นแหละ student เฮ้ยจะบ้าตายตื้อเฮ้ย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 กู้นี้อะไรอันนี้กู้นี้อะไรมีแนวอะไรสำคัญมั่งวะโอ้แนวซ้อนแนวขวางเต็มเลยว่ะกราฟมีลุ้นระทึกเออลุ้นระทึกไปแล้วหนึ่งไม้ student วันอาทิตย์มันก็วันนี้แหละเอาอะไรมาก student เอาเพลินๆเอาเพลินๆอ่ะลงมาแล้วเอาแล้วทดสอบกราฟ one two three โอเคตรงนี้เดี๋ยวรอสวนโอ้มีเส้น grid โอเคมีเส้น grid โอเคโอ้แนวนี้รอได้ student เอาละมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเอาละเดี๋ยวรอรอรอจบแท่งนี้เราต้องมีประเด็น student เอาละเราต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุด อ่าอ่าปิดบนแนวไหม student ว่ามันจะปิดบนแนวไหมอืมเอาแล้วเอาแล้วขึ้นไปปิดบนแนวนี่แหละโอเคขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้มีเส้นกินนะสวยนะรูปแบบได้นะเอาละลงมาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมันขึ้นไปก่อนโอ้ขึ้นไปก่อนมันนี่หวัดเสียวมันมีแนวอะไรไหมไหมไม่มีนะไม่มีลงมาหาเส้นกงเส้นกิจมั่งตา ไม่ลงเลยอะลงมาในแนวก่อนเว้ยเล่ มันไม่ลงมาหาแนวเลยมันรู้เนี่ยนะไอคิวมันส่งใครมาแอบแนเราตรงนี้ปะวะเหมือนมันรู้อะ โอ้โหเหมือนมันรู้ว่าเรากำลังรออะมันขึ้นก่อนเลยนี่งนงิดว่า
Two thousand years later.
เฮ้ย student ว่าตรงนี้สวนยังสวนได้อีกหนึ่งแท่งไหมเฮ้ยกดตามเทรนมาได้อีกหนึ่งแท่งไหม student ว่าได้นะได้แหละได้เอาขึ้นไปก่อนโอเคขึ้นไปปุ๊บเจ็ก เจ็กโอเคกดลง student เป็นไง ง่าโอ้โห หลับตาได้ไหม student เฮ้ยเดี๋ยวโปรไปทานข้าวก่อนนะ <laughs> แล้วค่อยมาแลโอ้ยเอาด้านนี้ โอ้ยหยุดตรงนั้นหยุดเป็นไง student เนียนนะเนียนกิ๊บไหมเนียนไม่พูดอะไรมากเราจะไม่พูดอะไรมากอย่าเพิ่งโง่ <laughs> เวลามันยังไม่หมด โอ ที ซี มันเอาเราได้เบอร์ไอ้ไอ้ไอ้กราฟอะนี่มันส่งคนมาอยู่ข้างหลังปะวะ ฮะเอาลุนละตึก ลงไปแล้ว student อ่ะเป็นไง ตามเทรน student ฮะเป็นไงเป็นไง โอ้โห student ได้ยินเสียงไหมดัง กรุง <laughs> เอาเอา student โอ้ยอลังการงานสร้าง student student บอกโปรมาสิไม้ตามเทรนของโปรไม้เนี้ยยังไง เอาละแล้วเอาละแล้วเอาละแล้ว อย่าเช้า รู้รู้นะดูเด่น โอ้ ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นี่แนวรับแนวรับตรงนี้เลยแป๊บหนึ่ง student ขอโม้แป๊บหนึ่งพอแพ้เราเงียบนะพอจะนักโม้ก่อนในปลายใช่นะตรงนี้นะ student นี่แรงขายลงมานะลงมากลับขึ้นไปทดสอบแนวหนึ่งครั้งนี่ก็กลับขึ้นไปทดสอบแนวอีกหนึ่งครั้งก็ยังไม่ผ่านกราฟกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งมี reject ที่ปลายใช่นะแล้วก็ที่ เอส เอ็ม เอ ห้า กดลง student
Two thousand years later.
ได้แล้วตรงนี้ student ได้เดี๋ยวตรงนี้โปรจะกดแล้วนี่ตรงนี้แนวต้านตรงนี้สำคัญเลยนี่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวกดเลยนี่เดี๋ยวเรารอปิดใต้แนวก่อน student ปิดไหมปิดไหมปิด อ่ะกึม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 รอไปใช่เลยรอไปใช่เลยโอเครอไปใช่เลยโอ้โหอยู่ในแนวนี่ว่ะเอาวะนาทีนี้ยังไงก็ต้องกดแล้วล่ะ student ถ้ามี reject อะขึ้นไปก่อนแถวๆนี้หน่อยนึงหน่อยไม่ทันไม่ทันอย่าอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก เอาติด student เอาแล้วไงเอาแล้วไง student ว่าไงเอาละลงแล้วลงแล้วอือเอาแล้วไง อุ้ยโอ้ยกดลง student กดลงลุ้นระทึก ลงแล้ว student โอ้ยทำไมมันนิ่งปานนั้นวะ อย่านิ่งนะอย่านิ่งอย่านิ่ง อย่านิ่ง ลงเลยโอ้โหโอ้โหบีบหัวใจ เป็นไง อย่าเฉา student อย่าเฉา รู้แล้ว student รู้แล้วนะโอ้โหกรีดการ์ดกันอยู่นั่นแหละโอ้โหเอาอะไรมากรีดการ์ดเอาแรงที่ไหนมากรีดการ์ดกัน student เอาไหมนี้นะอ่าแนวต้านตรงนี้นะเราตีจากปลายไส้แล้วเนื้อแนวข้างล่างนี่อ้างอิงจนถึงไอ้ไส้นี้เลยนะเนื้อเทียนนี่ถ้าเราขยับมาถึงตรงเนื้อแดงเนี่ยมันก็ปิดบนแนวจริงว่ะเฮ้ยมันปิดใต้แนวสวยเลยว่ะ student เฮ้ยปิดใต้แนวสวยเลยว่ะตามรูปแบบเป๊ะๆ student basic rejection สวน trend student โอ้ยตามรูปแบบเลยนี่หว่าไม่ได้ขยับแนวอะไรให้ดีสวย student กราฟมี reject กดลง student ตรงนี้โอ้ย win แล้วแล้วอ่ะกดแชร์ไป student กดแชร์ เออสายตึงไปทางอื่นสายคึกคืนมาทางนี้ student โอ้ยเกิด พี เอ อีกอะโอ้ไม่ทันแล้วโมมัวโมอยู่
Two thousand years later.
เฮ้ย เฮ้ยชุบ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  อ่ะโอ้โหเป็นไงกดเลย student student พร้อมๆกัน trend line ระยะสั้นนี่เป็นไงล่ะบรรยากาศอย่างนี้ student จำได้ไหมอ้าว student ลุ้นระทึก trend line ระยะสั้นลงมา ลงมา นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้และกรึบๆไว้ เฮ้ยนิ่ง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  นิ่งกรึบไว้กรึบไว้ <coughs> student student พิมพ์มาบอกโปรหน่อยชิไม้เนี้ยของโปรอะ ยังไง สุดยอดเลยอีกแล้ว student สุดยอดเลยโอ้ยไม้ไม้นี้เป็นไงเนียนกิ๊บเลยว่ะ เฮ้ย trend line ระยะสั้นว่ะ student ไม้นี้มองไปดูหมื่นลี้แล้วมันน่าจะหลุดแนวมาแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมมันหลุดแนวมาแล้วแรงขายชัดเจนแหละนะแล้วก็ high ทำต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆขึ้นไปตัดเส้น เอส เอ็ม เอ กดลง student โอ้โหเป็นไงสวยจริงๆเลยว่ะโอ้ยงามอีหลีงามแท้งามวา
Two thousand years later.
ปิดบนแนวเรียบร้อยอุ้ยออเดอร์นี้โอ้ยสวยว่ะ student เอาไหมลงมาลงมาเอาไหมมันจะเป็นรูปแบบกลับตัวเปล่าวะมีเจกหน่อยเดียวอะเจกมันต้องเจกแรงๆโอ้ยเอาเอาเอามันว้าปะนั้นวะ <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้วไง student เอาแล้วไงโอ้โอ้ย ไอ้อุกดในแนวไอ้ล้นละตึกโอ้ โห พุทโธพุทธังพุทโธพุทธัง พุทธังสรณังคัจฉามิ โอ้ไม่อยากแลเลย เอ้ยเอ้ยเอาไงเอ้ย ขึ้นอย่าอย่า โอ้โห เกือบตาย โอ้ย ลุ้นแล้วสิใจแทบขาด student เฮ้ย รูปแบบตามเทรน student ไม้นี้นะเหมือนที่บอกเลยเราตรงนี้เคยเป็นแนวรับมีแรงซื้อในอดีตเขาเคยมีแรงซื้อใช่ไหม student อ่ะตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันกราฟขึ้นไปทีหนึ่งนะแล้วตอนนี้กราฟก็พอเขาทะลุลงมาใต้แนวปุ๊บเนี่ยเขาก็มาสร้างเป็นแนวต้านแถวโซนนี้ไว้ก็จะเปลี่ยนจากแนวรับมาเป็นแนวต้านนะอ่ะพอเขาชนแนวต้านทะลุเสร็จปุ๊บไอ้แท่งก่อนหน้าเราลงมาสัมผัสเป็นไงแนวต้านโซนที่เคยมีแรงซื้ออยู่แล้วก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปบวกกับมีเช่นเกตด้วยนะแท่งต่อมาลงมามี reject กดขึ้น student หูนะโมพุทธังสรณังคัจฉามิกูไปติดบนนู้นนู่น ดูมันทำ student กันแกล้งกันชัดเจนไอ้มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ข้างหลังเปล่าวะเลมันเอาไปให้ติดนะ student โอ้ student สี่ไม้ติดเลยว่ะสี่ไม้ติดเลยว่ะฮ่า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 เออสี่ไม้ติดเลยว่ะสี่ไม้ติดเลยว่ะโอ้ยเขียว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  อย่าไปแย่มาก student เดี๋ยวมันจะบาดตาบาดใจ
Two thousand years later.
เฮ้ย student น่าสนนะอันนี้นะอันนี้น่าสนจริงๆเลยว่ะทฤษฎีกับแนวอันเมื่อกี้เลยว่ะแต่มันลงมาลึกนะออเดอร์เนี้ยถ้าเราจะกดลงอ่ะต้องลงมาอยู่แต่แถวนี้เลยนะ เพราะปลายไส้มันลงมาลึกมากตรงนี้เอาเอาปลอดภัยไงลงมาหน่อยไหมโอเคมีแจกไหม โอเคกดอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 เอาไง student เอาไงอุ้ยอุ้ย อุ้ยพุทธังสรณังลุนละทึก เอาแล้ว student โอ้ย ไอ้ ดีขึ้นไปดีขึ้นไปดีขึ้นไป up up and down up and down up up เอ้ย เศร้าอ่ะ โอ้กราฟวิ่งแรงว่ะ ฮะออเดอร์นี้นะเข้าไอ้นี้ตรงนี้เป็นแนวรับนะเนี่ยแนวรับเก่าคล้ายๆกับไอ้ออเดอร์เมื่อกี้เลยนี่ที่ว่าตามเทรนอ่ะนะเนี่ยโซนตรงนี้เป็นจุดแนวรับใช่ไหมมีแรงซื้ออยู่พอกราฟมันทะลุไอ้แนวตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันมีฐานไงของแรงซื้อนะแท่งมามี reject หน่อยนึงนะกดขึ้นแล้วแพ้ว่ะ student โอ้แวะไม้สุดท้ายแพ้ไปใช่แล้ว student นะโอ้เป็นแอมเบอร์เกอร์เลยเปิดเปิดมาแดงปิดท้ายแดง student วันนี้เราก็เทรด win ไป student ในไรนะก็จบไปอย่างสวยงามนะ student ก่อนจะจากกันไปนะ student ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student สำหรับวันนี้ก็ please stand up. Thank you student. See you again next time. Goodbye student. Hello, good morning student. แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะ perfect อยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร มีแต่เงิน มีแต่กำไร อยู่กับโปรไม่มีบรรลัย มีแต่รวย มีแต่ทอง มีสินทรัพย์วางเป็นกอง เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุข โปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึกๆ Yeah.